ไปพี่น้องบ้านนี้ นี่ละบูป้ากล้วยไปนี่แหละค่ะ มึงเนี่ย
ทกหวยแล้วจงอาง
อันนั้นดีดีเนาะพี่น้องพุ่นเป็นคล้องไปพุ่น
พูดเจ้าของคนเฮ็ดกองว่าผมไปได้เจ้าของ
เออ จะไปเบิ่งคุณแม่ว่ะมื้อนี้พาอันอันขี่รถชมวิวค่ะคุณแม่เห็นหยังค่ะ
ตัดไปตองไปขายจ้ะ
โอ้ขอถ่ายได้เด้อค่ะคุณแม่มาตัดใบตองมาตัดกล้วยไปอันขาย
เอาไป
ป้าดเนาะบรรยากาศแม่จะมันดีให้จะไม่เฮ็ดสะอาดให้เนาะสวนแม่ พุ่นพี่น้องคู่ห้องไปพุ่นห้องไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นพุ่นน่ะกล้วยพุ่นหลายคัก
มันออกไปได้บ่ไหนคะ
โอ้ยสะอาดซ่าน
จ้า
นี่บรรยากาศไทยพี่น้องเบิ่งเนาะพุ่น
อืมบรรยากาศดีดี
อืม บรรยากาศไทยบรรยากาศหน้าพี่น้องเอ้ย
มันจะโม่งแล้วล่ะใช่ยังอยู่นี่
สะอ่อนให้ พุ่นน่ะพี่น้องมึงดูบรรยากาศไปพี่น้อง ท้องไร่ท้องนาค่ะมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งแน่พุ่น สะอื้นสะอ่อนบ่พี่น้องป๊าดเบิ่งแน่ งามเนาะเบิ่งแน่ ทงหน้าแม่เบิ่งสิถ่ายรูปไปฝากแฟนคลับก่อน พุ่นน่ะ นี่ล่ะเพิ่นว่าบรรยากาศทงไร่ทงนา เออไปหาหมอกระสู่ธรรมชาติบำบัดบ่ได้เอ้าแม่นอีหยังนี่ พี่น้องนี่
ซองเบิ่งอันนี้มีเล่ากันเด้อ
ให้ทายเลยเด้อค่ะสวัสดีค่ะแม่
เอาจงอางหุ่นน่ะจงอางได้หลายหลายที่จงอางมาเบิ่ง อันนี้ได้หลายครับ
เนี่ย คุณแม่กำลังตึกสะดุ้งค่ะ
เอาแม่เบิ่งได้แล้วมึงจังสิเห็นเหรอโอ้ได้หลายผู้นี่ได้หลายเนาะ
นู่นพี่น้องปลาโอ้หลายอยู่
ได้หลายปลูกไว้ปลาสลิดพร้อมตัวนี่
ปลาหยังปลาสลิด ปลาหยังปลาสูตรบ่นั่นแม่
เอาปล่อยปล่อยมันลงจงอางมันสิตกตายลงนะ เอา
พุ่นน่ะ
ปลาเจียวเอายากบ่นี่แม่
คุณแม่ตึกสะดุ้งค่ะ
เทพ
ไปทั้ง
เอา
บ่เห็น
เทิง
บ่คุณแม่สิยกค่ะ
แม่สมบอกว่าไง ว่าไงอยู่หัน ยกกระโดนยังได้ดิ
บ่ถือสิแม่
เดี๋ยวถือ
อืม
มันคือว่า
มือเศร้า
มื้อนี้
ถือโคให้เบิ่งแน่
มันจังถือมือเศร้ามันถืออยู่แล้ว
อ๋อมันสวยแล้วเนาะปลาอันนั้นแล้วเนาะ
มันถือมันบ่แม่นยามมันถือเนาะ
บ่แม่นยามเนาะ
ตายย่ำมัน
กายยามเนาะ
อืม
แดดมีหยัง
ยกบ่ถือว่าสั่นแล้วว่าพี่น้องเอ้ย
บ่มี
ย่ำ ย่ำถือมันก็ถือ
ยกทั้งสั่นดิสมั
พุ่นน่ะพี่น้องโอ้ย สะอ่อนบ่แม่ฝนลิ้นแล้ว ฝนลิ้นแล้วไปเฮา
สิมีหากันได้ไปไงเด้อ
ฝนลิ้นมีแมบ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 แล้ว
มากจ้ะสิมาหาทายคลิปเล่าเสียงหน้าหน่อยแล้วเนี่ย
พุ่นน่ะ เบิ่งบรรยากาศดูพี่น้องนี่แม่มองนี่แม่จะมันงามคักให้ สะอ่อนบ่พี่น้องงามคักเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะนี่มุมนี่งามคักพี่น้องเบิ่งเขาก็กำลังเขียวครับกำลังตั้งโตได้ค่ะเพราะว่าให้นี่สองให้นี่ดำเอาค่ะ
เขาเขาน้ำเนี่ย
สองสามสี่ให้นี่ดำเอาค่ะพุ่นงามคักค่ะพี่น้องพอดีพอดีเอออีกจักสองอาทิตย์มาไทยนี่สิแตกก่องามพอดีเขียว
จงอางมาพี่มาเบิ่งกันมองพี่
เนาะพี่น้อง
มาเบิ่งมองพี่พ่อใหญ่เรายอม
ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เบิ่งค่ะคุณพ่อสิยกให้เบิ่ง
ผู้บ่เด่นดงดงให้เบิ่งจักตัวแน่ โอ้ยบ่ถือจ้อย <laughs> ม